สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวแก้วละจ้าพี่น้องจ้า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัย โพสต์แบบนี้ซ้อแอนรุดคอมเมนต์ทันที หวานเจี๊ยบเลยพี่น้อง น่าฮักมากพี่น้องจ้า ก็คือว่าล่าสุดบอสบอยศิริชัยลาวก็ได้โพสต์รูปพร้อมมันใส่ชุดอัน แล้วก็โพสต์แคปชั่น เอาชุดเก่ากลับมาใส่ได้ทั้งหมดแล้วครับ แน่นนิดหน่อยแต่ก็สบายตัวขึ้นครับ ซั่นพี่น้อง หล่อคักพี่น้องจ้า ซ้อแอนก็เข้ามาคอมเมนต์ทันทีเลยพี่น้อง น่าฮักคัก รักที่สุด ว่าซั่นพี่น้อง อัน 5 ชั่วโมงที่แล้ว อันบอสบอยก็ตอบคอมเมนต์ทันที เจอกันแน่พรุ่งนี้ อีอี ซั่นพี่น้อง น่าฮักคัก มื้ออื่นเพิ่นจะเห็นกันพี่น้อง ชุดยังสวยสวยทุกชุด เอามาใส่ใหม่อีกครั้งก็ยังหล่อค่ะ พี่น้อง FC เข้ามาคอมเมนต์ หวานเจี๊ยบเลย บอสบอย ซ้อแอน นิชนัน พี่น้อง น่าฮักคัก หล่อเหมือนเดิมค่ะพ่อ น่ารักมากค่ะ จีบกันอีกแล้วนะ ชื่นใจจังเลยค่ะ ที่เจอคอมเมนต์หวานๆ ให้กันและกัน น่ารักที่สุดเลย บอสบอย ซ้อแอน โอ้ย พี่น้อง เพิ่นจีบกันน่ารักที่สุดเลย หล่อละมุนพ่อเต้าแฝดน่ารักที่สุดเลยค่ะ สามีอรดีหล่อมาก เวลาใส่ชุดเพชรหน้าหวานมากเลยค่ะ สามีน้องแอนหล่อมากค่ะ น่ารักที่สุดเลย หลงรักมากๆ น้องบอย คนเก่งและหล่อมากค่ะ หวานคักมดขึ้นตาแล้วจ้า ซั่นพี่น้องจ้า FC ก็แซวเนาะ เพราะว่าซ้อแอนลาวก็เข้ามาคอมเมนต์ น่าฮักคักพี่น้อง สามีเพิ่นว่า พรุ่งนี้เจอกัน น่ารักที่สุดเลย หล่อที่สุด น่ารักมากค่ะ พ่อเต้าแฝด หล่อจ้า พ่อเต้าแฝด น่ารักที่สุดเลย รักษาหุ่นได้ดีสุดยอดมากครับพ่อบอย สุดหล่อภรรยาบอกรัก โอ้ย ยิ้มหวานน่ารักที่สุดเลย ยุคนี้มีอะไรก็ต้องประหยัดเอาไว้ก่อน ชุดมีเยอะแยะเอาออกมาใส่ ก็ดูดีสวยงามที่สุดแล้ว ไม่ต้องไปตัดอะไรราคาแพง ตอนนี้ประหยัดอย่างเดียวไปได้สวยๆ เลยค่ะ หล่อมากค่ะบอสบอย หล่อมาก ตำแหน่งเทพบุตรชุดเพชรนี้ยกให้คุณพ่อครองตลอดกาลโลดค่ะ หล่อที่สุดค่ะ คนอะไรหล่อจัง น่ารักที่สุด ผัวแอนอรดีคนสวย พ่อเพชรพลอย โกนหนวดแล้วหล่อดูดีหล่อขึ้นมากค่ะ รักคู่นี้เสมอต้นเสมอปลายมาตลอด ไม่เคยดูหมอลำ แต่มาดูแอนบอย ติดตามมา 2 ปี ยิ่งมีน้องเพชรน้องพลอยน้องแฝด ยิ่งน่ารักที่สุดเลย ครอบครัวอบอุ่นน่ารักมากค่ะ หล่อคักพ่อจ๋าน้องเพชรน้องพลอย สามีซ้อแอนอรดี หล่อมากค่ะ เทพบุตรชุดเพชร หล่อละมุนจริงๆบอสบอย ชุดนี้หล่อมากชุดสวยใส่แล้วสง่างามมาก ที่จริงก็สวยทุกชุดแต่จะมีคำว่ามากกว่านิดนึง สวยมากค่ะบอสบอย ชุดไหนๆก็หล่อค่ะ เทพบุตรชุดเพชรต้องยกให้บอยศิริชัยค่ะ แม่นพี่น้องจ๋าบอสบอยหล่อค่ะพี่น้องซ้อแอนก็สวยก็ขอให้บอสบอยซ้อแอนเฮงๆปังๆรวยๆเด้อจ้าเด้อเดินทางไปทางใดก็ได้ความปลอดภัยทุกเส้นทางจ้า FC สุผู้สุคนก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อจ้าพี่น้องจ้าพี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย